สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศ กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับ วันนี้เรา มาพบกับ เรือโยงไม้นะครับผมสวยๆคลาสสิกนะครับผม พี่ๆได้ลาก เรือซึ่งเป็นทรายนะครับผม จำนวน 4 โป๊ะนะครับผม ทรายสีทองอลามอลามนะครับผม นี่ครับพี่ๆกำลังลากกันขึ้นไปส่ง เท่าที่สอบถามมานะครับพี่ๆบอกว่าน่าจะไปช่วงประมาณปทุมกรุงเทพนะครับ อ๋อ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีหลังวันสงกรานต์หลังปีใหม่ไทยนะครับผม การกลับมาคลื้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับวันนี้ รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับผมพอดีมา ซื้อกับข้าวตลาดแล้วก็ได้มาเจอพี่ๆนะครับ พี่ๆเรือโยงเรือไม้คลาสสิกนะครับ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะฮะช่วงสงกรานต์ห่างหายก็ไปพักหนึ่งฮะเพราะว่าพวกพี่ๆได้รับข้อมูลจากพี่ๆว่าพวก รถดินรถทรายบางคณะบางชุดได้หยุดนะครับผมหยุด ก็เลยไม่ได้มาถ่ายครับวันนี้ก็นึกว่า พี่ๆจะหยุดนะครับก็บังเอิญมาพอดีเลยนะฮะ มาเจอพี่ๆเรือโยงนะครับซึ่งเป็นเรือไม้คลาสสิกนะครับผม ดีใจมากเลยดีใจมากจริงๆได้เจอพวกพี่ๆครับผม แล้วก็คงจะถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่องเรือโยงเจ้าพระยา โดยพิมพ์ไปที่ YouTube พิมพ์ชื่อว่าพิพัฒน์คำขาวนะครับซึ่งเป็นชื่อและนามสกุลผมนะครับ จะได้รับชมเรือโยงนะครับส่วนมากจะเป็นเรือโยงเรือทรายนะครับผม ตอนนี้เป็นช่วงหน้า น้ำแล้งแล้วกันจะบอกว่าช่วงแล้งแล้วกันน้ำก็จะยังปกติคงที่นะครับยังไม่แรงสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันช่วงตอนหน้าน้ำหลากก็ช่วงประมาณ หน้าฝนนะครับ ก็ประมาณมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะครับ จะเป็นช่วงหน้าน้ำหลาก จะมาดูกันว่าพวกพี่ๆเนี่ย จะมีวิธีการดึงเรือขึ้นไปยังไงจะมีต่งท้ายหรือเปล่าอ๋อ วันนี้นะครับพูดถึงต่งท้ายนะครับวันนี้ไม่มีต่งท้ายมานะครับ มีแต่พี่เรือพวงอย่างเดียวนะครับผม มีเฉพาะพี่ๆเรือ พวงอย่างเดียวนะครับขออนุญาต นะครับพี่ถ้าเกิดกล้องมีการสั่นไงแสดงว่าผมเดินถ่ายนะครับผม ใจจริงแล้วอ่ะ อนาคตอ่ะ อยากจะบินโดรนนะครับผมแต่ว่าการบินโดรนเนี่ยก็เราต้องมีใบขออนุญาตก่อนนะครับ ก็การทำใบอนุญาตขออนุญาตบินโดรนเดี๋ยวผมจะขอศึกษา รายละเอียดสักครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะ ถ้ามีโอกาสหรือยังไงก็อยากจะได้โดรนสักหนึ่งลำไว้บินนะครับผมแต่ต้องมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายที่กฎหมายเขากำหนดไว้นะครับผม เพราะการขึ้นบินโดรนเนี่ย มันถ้าเราไปศึกษารายละเอียดแล้วจริงๆเนี่ยมันก็มีกฎหมายควบคุมอยู่นะครับ ในเรื่องของสิทธิอะไรประมาณนี้ครับผมที่ผมฟังมาคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวขอเวลา สัก พักหนึ่งนะครับ น่าจะ มีการพัฒนาของช่องเรือโยงเจ้าพระยาโซนป่าโมกจะอาจจะมีโดรนบินขึ้นนะครับไปใกล้ชิดพี่ๆอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับผมบรรยากาศนะครับผมหลังสงกรานต์ขอโทษด้วยนะครับที่มีของฝาง ครับผม นะครับพี่ๆก็ได้ ดึงเรือไปกรุงเทพกันนะครับ คือ คุ้งน้ำตรงเนี้ยคือโซนป่าโมกครับจะเป็นโค้งเยอะ ช่วงหน้าน้ำหลากเนี่ยก็สิ่งที่ควรระวังก็คือตามโค้งน้ำต่างๆครับผม ขออนุญาตนะครับวันนี้เดินตามเลยวันนี้ ครับผม นะครับ การ เดินตามพวกพี่ๆเลยนะครับผมอยากจะให้วิดีโอออกมาดีครับแต่เราว่าเรายังไม่มีขาตั้งเลยก็มีน้องคนหนึ่งแนะนำให้ใช้ขาตั้งเราก็ยังไม่ได้ใช้นะครับน้องบอกว่าดูแล้วปวดหัวเพราะกล้องพี่สั่นนะครับผมขอโทษทีครับขอโทษทีครับผม ขอโทษทีครับผม เดี๋ยวมีโอกาสนะครับได้แน่นอนคงจะบินโดรนให้ดูกันนะครับขอเวลาสักพักหนึ่งนะครับศึกษาเรื่องโดรนด้วยแล้วก็ศึกษาเรื่องใบขออนุญาตในการ มีโดรนครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม วันนี้บอกเลยว่าประทับใจเลยครับผมประทับใจเลย ได้เจอพี่ๆครับผม ทั้งหมด4โป๊ะเรือนะครับผม เห็นแล้วป่ะพี่ๆกำลังทำภารกิจซักผ้าอยู่นะครับผม เนี่ยครับวิถีชีวิตพี่ๆบนเรือ จะได้พักผ่อนกันก็ตอนเรือออกอะครับผมเรือออกลากก็ได้ดูแลความสะอาดบ้านเรือนบนเรือกันนะครับเนี่ยปัดฝาดเช็ดถูกันนะครับ พี่ๆเคยบอกว่าช่วงที่เหนื่อยที่สุดคือช่วงตอนที่ จอดเทียบท่ากับโกกและเอาทรายลงเรือครับช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยกันมากเลยจริงๆนะครับช่วงเนี้ยช่วงเรือลากก็จะได้พักผ่อนทำความสะอาด เรือโป๊ะบ้านบนเรือนะครับซักผ้าทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คอยดูเชือก โป๊ะต่อโป๊ะอะครับผม เนี่ยครับผม แต่ว่าหน้าที่หลักตลอดหน้าที่ที่ ต้องรับผิดชอบยันจบก็คือพี่เรือโยงไม้นะครับ หรือว่านายเรือนะฮะ ดึงไปจนสุด จุดหมายปลายทางแหละครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจครับช่องเรือโยงเจ้าพระยาด้วยนะครับ เดินทางปลอดภัยครับโชคดีหลังปีใหม่ไทยสงกรานต์นะครับพี่ๆและพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับผม